สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน มื้อนี้ลอยแม่มามาเฮ็ดนานผักปลูกผักสลัดจ้า จะได้เอาไว้กินยามแลงเนาะ เนื่องจากว่าผักสลัดตบันที่น้องรันเพิ่นขุดนั่นล่ะน้ำเพชรจะเอาไปไว้แบบ เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็รับนะ จุนนู้นไม่ละ แล้วน้ำเพชรจะจะปลูกใหม่อีกจ้า สบายดีตอนเช้าเด้อจนตันติจะตาติ จะยาที่นี่ปะนะเดี๋ยวน้ำเพชรจะทำต่อให้น้องรันขึ้นไปดูคุณแม่ก่อน เอาล่ออีกในรันเลย น้ำเพชรจะเอาออกแบบนี้จ้ะเนี่ย น้องรันเป็นผิด ควันเฮง เนี่ยน้ำเพชรจะตักออกนิดนึง ให้มันเป็นร่อง เดี๋ยวจะทำการปลูกผักสลัดจ้า เห็ดขนานก่อนเด้อ ตอนนี้น้ำเพชรกำลังเห็ดงานปลูกผัก ปลูกผักสลัด เป็นคนบ้านนอกก็อย่างนี้นะทุกคน ทำเองปลูกเองกินเองจ้า นานเก้านะทุกคน นานเก้าที่น้ำเพชรปลูกผักสลัด เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะเอามารด เนี่ย ทำการปลูกผัก สลัดอยู่นี่เลยจ้า น้องลานเพิ่นหดละ มีใบไม้เศษใบไม้ ตักออกอีกนิดนึง แล่นกันล้านไปนะฮะ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยเด็กอย่างนี้เลยผมนู่นที่ที่ที่เอออันประดักเลยกาไปที่กาดกล่องไป
เดี๋ยวนะ
ทำไมเธอทำอย่างนี้อ่ะเธอไม่รอบคอบเลยนะ
เราไม่รู้ไง
บ้านเราเป็นที่แบบว่าทำขัดการคาเฟ่แล้วเราจะเอาอะไรแดกวะ
เอาไม่มีอะไรเด็ก
ไม่มีเงินยังพออยู่ทนได้ในบ้านนี่เธอจะอยู่ยังไง
ดูสินั่นอะ ไปตักน้ำไปตักน้ำมารดนะ
กูจะไปตักทำไม
ไม่ละท่อ อ๋อลืมลืมลืม แป๊บนึงแป๊บนึงอีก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 นานหนึ่งค่ะ
นี่นี่เธอทำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เธอ
เธอ ว่าหรือเปล่าก็ช่วยกันไง
โอ้โหเธอทำช่วยนะงั้นเธอทำไปเลยนะ ฉันฉันขี้คานนะเอ้ยฉันไม่ได้ขี้คานนะเป็นฉันฉันจะดูเธอเฉยๆอะ
เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะมีต่อ
โอ้ยสวยสวยสวยเธอทำนานนี้ต่อ
ดินที่บ้านน้ำเพชรมันจะเป็นปุยๆอย่างเนี้ยทุกคน
อืมอืมโอเค อืมดุมันขยันมาก
ไม่ได้ขยันเนาะ ไม่มีอันจะกินไม่มีอันกิน
นี่เธอจะขุดดีๆนะขุดจะให้สวย
คุณช่วยนะคะ
ขุดให้งามๆเด้อขุดให้สวยๆเด้อ
งามนะคะหัวหน้าค่ะ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นหัวหน้านี่ฉัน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 มาบอกเธอเฉยๆอ่ะ อือหือ แล้วเธอขุดนี่เสร็จแล้วเธอเธอไปเอาผักมาปลูกนะ
ค่ะ
แล้วเอาน้ำมาลดด้วย
ค่ะ
แล้วฉันจะยืนดู
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เออดีมาก รู้รู้สึกยังไงนะคะที่ได้ขุดน้ำ
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจเหรอคะ อื แล้วอันนี้อันนี้อะไรเหรอ อันนี้นี่อะไรล่ะเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยว สอบถามข้อมูล ยังคือจะทำตรงนี้
พอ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 
พอแค่นี้ก็เนาะวันนี้เนาะ
อืมพอพอพอมันมันมันจะมืดแล้ว
นะทุกคนน้ำเพชรจะทำแค่อ่า อ่า สามหนานไปก่อนนะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะทำอีก
น่าจะอะไร
แต่ในเนื่องจากว่าอ่ามันจะค่ำมืดแล้ว แล้วอีกอย่างก็ยังไม่มีใครอยู่กับอ่ากับแม่ด้วยอีกอย่างนะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำเพชรจะไปเอาน้ำมารดแล้วน้ำเพชรจะเอาเบี้ยผักสลัดมาปลูกแต่สามหนานนี้น้ำเพชรจะปลูกผักสลัดหมดเลยจ้า และอีกสองหนานน้ำเพชรจะปลูกผักอะไรดีรางวัล ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาทีนะคะแต่สามนานนี้น้ำเพชรจะปลูกผักสลัดสามนานและอีกสองนานทางเนี้ยทางเนี้ยน้ำเพชรยังไม่ได้ขุดแต่ว่าว่างๆเวลาว่างๆน้ำเพชรจะขุดมาปลูกอีกนะทุกคนว่าจะปลูกผักอะไรดีคะ
ผักหอม อ่า
มาตัวอีนะ เนาะนี่ตัวนะ
บัวอะไรก็ไก่
บัวอีก
โอ้มันกินบัวอะไรก็ไก่
เอ้ยก่อนเอียดดีนะ นี่อย่าพูดเลยนะ อะไร
งานนั้นเพิ่มนันติและทุกส่งเอง อะไรคือมันยึดสูงกว่านะ เกือบอะไรเกี่ยวกับเดี๋ยวได้เชื่อวันยึดสูงกว่า
แล้วก็หยิบ
มันก็คืออิตายิ
จับกล้องนะน้องรัน
เคยไปยับขึ้นดิ เดี๋ยวเด็กเลยมานะคุณจะรอ
เปิดอะเปิดเปิด เปิดเลย
อาหารไปให้ข้าวค่ะ หมดทานข้าวแล้วค่ะกรุณา กรุณาไปทางโน้นนะคะ
ตัวนี้น้ำเพชรจะทำการปลูกแล้วก็หดนะทุกคนแต่ว่านานตัวเนี้ยน้ำเพชรยังไม่ได้ปลูกกำลังเตรียมจะหด หดแล้วก็จะปลูกตอนนี้จะค่ำแล้วเฝ้าปลูกเฝ้า เมื่อทำอาหารจ้า หดให้มันซุ่มๆแล้วก็จะปลูกเบี้ยมันเลย น้องปิดน้อง น้องปิด น้องปิด เนี่ยทุกคนน้ำเพชรก็จะหดให้ซุ่มแบบนี้เลยนะจ๊ะซุ่มแบบนี้แล้วแล้วน้ำเพชรจะไปเอาเบี้ยผักสลัดมาปลูก แต่ว่าน้ำเพชรจะเฮ็ดไปตามขั้นตอนเด้อจ้า เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของน้ำเพชรมันอัดคลิปยาวไม่ได้จ้า มันจะได้แค่อ่าเจ็ดนาทีแปดนาทีประมาณเนี้ยนะทุกคนน้ำเพชรก็จะอ่าคลิปนี้น้ำเพชรก็จะขอลาทุกคนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวน้ำเพชรอ่าจะมาอัดคลิปที่น้ำเพชรอ่าจะเอาต้นผักต้นเบี้ยผักมาปลูกใหม่นะจ๊ะ ส่วนคลิปเนี้ยน้ำเพชรก็ขอหยุดแค่เนี้ยก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็เข้ามาดูน้ำเพชรเป็นเข้ามาดูน้ำเพชรเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้ำเพชรขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
<laughs> นี่น้องรันนี่มาปลูกช่วยน้ำเพชรแล้ว แต่ว่าน้ำเพชรจะไปเอาเบี้ยผักมาปลูกก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จิกจิก <laughs>